เป็นไงโหแจ๋วอะ
อะไรเนี่ย
แจ๋วมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อยากรู้ไหมล่ะอยากรู้ไหมล่ะอยากรู้ไหมล่ะ ไป
อะไรอ่ะ
ดูในคลิปเลยดีกว่า อร่อยด้วยนะ
ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
มาแล้ววันนี้พี่เฟิร์นมาในวันที่ฝนตกพายุเข้าเพราะฉะนั้นเราจะไปกินอะไรข้างนอกบ้านซึ่งมันก็ไม่ได้ไปแน่นอนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาเมนูอะไรที่มันสร้างความจรรโลงใจกับชีวิตวันนี้พี่เฟิร์นเลยมาพร้อมกับเมนูไข่เจียว ธรรมดาเกินไปไหม ธรรมดาเกินไปเนาะพี่อิงเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาพร้อมกับเมนูไข่เจียวสายรุ้ง ไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วก็กดข้างบนกระดิ่งดุ๊กดิ้งดุ๊กดิ้งแล้วก็กด subscribe กันหรือยังแล้วก็เม้นมาว่าชอบกันหรือเปล่าหรืออยากให้พี่เฟิร์นทำเมนูไหนอะไรยังไง เม้นมาแล้วไปดูกันเลย โอเค อุปกรณ์ทั้งหมดมันก็อยู่แค่นี้เอง นี่ วันนี้ใช้อุปกรณ์น้อยนิดเดียวไข่เจียวธรรมดามันจะไม่อร่อยก็ต้องใช้นี่เลยไข่เจียวหมีสับนะคะนี่ หมูสับติแก้หน่อย พี่เฟิร์นจะทำในสไตล์คล้ายๆแพนเค้กนะซึ่งจะใช้น้ำมันน้อยๆนะแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ก็ต้องนี่เลยเจ้าตัวนี้อันนี้ซื้อจากไดโซ60 บาทสำหรับทำให้มันกลมๆเนาะนี่ เราต่อยไข่เลยขั้นแรก นี่ โอ้ แล้วก็ใส่ หมีสับ ซื้อมาใหม่ๆสดๆใส่หมูสับไม่ต้องเยอะนะ เราจะต้องทำทั้งหมด7แผ่นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำสีเหลืองก่อนซึ่งถามว่าจริงๆแล้วน้องๆอาจจะสงสัยว่าพี่เฟิร์นจะต้องทำไมจะต้องใส่สีเหลืองด้วยเพราะว่าถ้าเอาสีเหลืองจากไข่อย่างเดียวอ่ะคือพี่ว่ามันจะต้องไม่สวยแน่นอนอ่ะนี่เราก็ต้องยีหมูด้วยนะ มาเท่านี้ มันจะไม่จำเป็นจะต้องแบบฟูมากเนาะเราจะใส่น้ำมันนิดเดียวเพราะอันนี้เป็นไข่เจียวแบบคล้ายๆแพนเค้กเนาะที่พี่บอกเนาะเราก็จะใส่เจ้าตัวนี้ วางไป แล้วก็ หย่อนไข่ ว้าว ดีเลิศประเสริฐสีมณีเด้งมาก อันนี้มันก็เริ่มแบบชูชีชูชีชูชีเนาะ อันนี้พี่เฟิร์นไม่เคยใช้เหมือนกันนะเนี่ย ประเดิมอันครั้งแรกของชีวิตเลยเนี่ย มันจะสำเร็จไหมเนี่ย ล้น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  โอ้ ล้นหมดเลยไม่งั้นต้องใส่หมูน้อยหน่อยแล้วแผ่นต่อไป มันเป็นงานฝีมือนะเนี่ย โอ้ หลุดมาแล้ว เฮ้ย เหมือนจริงเหมือนจริง เราก็จะกลับนะคะ จ้าเอ๋ โอ้โห เลิศเลิศเลิศ อันนี้เราแบบกลับฝั่งเนี้ย เรากลับแป๊บเดียว เพราะเดี๋ยวมันจะสีไม่สวยนะ มันจะเป็นไข่เจียวที่มันยุ่นๆนิดนึงอ่ะ นี่ประมาณนี้ขึ้นแล้ว หนึ่งแผ่นเหลือง เหมือนข้าวจี่เนาะ ต่อไปเป็นสีแสด ไข่หนึ่งใบ ใส่หมูนิดนึง สีแสดก็คือเหลือง ต้องใส่เหลืองเยอะหน่อยนึง นี่เหลือง แดง แดงใส่ไม่ต้องเยอะ โอ้ สีแสดเข้ามาเลย นี่เราก็สังเกตว่าเราใช้ไฟไม่แรงนะ เพื่อให้มันค่อยๆละอุขึ้นมา ตื่นเต้นแล้วอะไข่เจียวไฟ7ใบเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครว่างอยู่สามารถนั่งรถเมล์มากินข้าวไข่เจียวกับพี่เฟิร์นได้มีทั้งหมด7ใบด้วยกันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราค่อยๆกลับเมื่อกี้พี่เฟิร์นแซะออกมาจากพิมพ์ อันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ สุกแล้วข้างใน ต่อไปเป็นสีแดง เราจะทำโทนสีที่มันใกล้ๆกันก่อน สีแดงหนึ่งช้อน สีแดงให้มันแรงฤทธิ์ไปเลย อันนี้ก็สีแดงโหเหมือนไข่เจียวเลือดอะไข่เจียวเลือด โหดูดิใครจะคิดไข่เจียวสีแดงอะสุดยอดร้อนอยู่เหมือนกันนะจ๊ะอันนี้โอ้ร้อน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  ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย เย่ออกแล้วโอเค มันเหมือนเลือดหมูทอดอะ หนึ่งสองสามจ๊ะเอ๋เหมือนเลือดหมูทอดเห็นไหม ด้านเนี้ยคือเราจะให้มันสุกด้านเดียว ด้านนี้เราจะให้แบบว่ามันระอุขึ้นมาเรานับนาบเนาะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าด้านนี้สุกด้วยมันจะไม่สว่างสดใสเฮ้แล้วก็นี่เป็นไงเป็นไงสวยไหม เลิศมากเดี๋ยวรอให้มันระอุแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทำสีเขียวกัน โอ้เขียวเขียวอันนี้สีเขียว คือแบบว่ามันวาวมากคือแบบเหมือนโหถ้าดูแล้วนะเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนไข่เจียวใบเตยยังไงสักอย่างเนี่ยไข่เจียวสังขยาใบเตยอะไรอย่างเงี้ย นี่เดี๋ยวเราทอด สีเขียวนี่ ร้อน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  อันนี้อาจจะต้องให้เมนูนี้อาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำเพราะว่ามันร้อนมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเตรียม กลับนะจ๊ะ นี่อุ้ยมันเหมือนเค้กใบเตยเลยอะว่าไหมโอเคกลับไปแล้ว เย้ สวยงาม สีน้ำเงิน โอเคเราจะกลับแล้วนะ
กลับบ้านเหรอจ๊ะ
ตาเอ๋
อาจ๋า ผมมีแตกๆหน่อยๆนะครับ
ไม่แตกหรอก
ไม่แตกหรอ
โอเคประมาณนี้
แล้วก็
กลับ
ปรึ้ง
ปึ้งเดี๋ยวเรารอให้ละอุ
นี่ แหมสวยงามอวตารมาก
อวตารมากเลยอะอวตารสุดๆต่อไปสีคราม อันนี้บอดี้สแลมลง
ทะเลมีปลิง
ต่อไปสีสุดท้ายสีม่วง เคและแล้วก็นี่สีม่วง มือสีสุดท้าย เหมือนแป้งจีเนาะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานกันโอเคและก็ถึงเวลาที่พี่เฟิร์นตื่นเต้นที่สุดเลยนี่ สวยจนไม่อยากกินเลยอ่ะใครจะไปคิดว่านี่มันคือไข่เจียวหมูสับนะเนี่ยที่มันธรรมดานะแต่ว่า มันไฮโซมากเลยอ่ะจริงๆแบบ เหมาะกับการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเอาไปกินโรงเรียนใส่แบบว่า กระเป๋าสตางค์ไปกิน
แก้เบื่อแก้เบื่อปกติแล้วไข่เจียวมันสีเหลืองๆไง
ใช่ใช่อันนี้เหมาะกับการเอาไปกินที่โรงเรียนมากๆเลยนะ
อืม
ว่าไหมเนี่ยใส่ปิ่นโตไป
ไหนนับสีดิครบปะ
ม่วงอันนี้ขอกระโดดนะครามเป็นสีนี้
อ่า
น้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง สวยมากเลยนะไฮโซ
อ่า
มากๆชิมก่อนละกัน
อ่า
ไม่อยากกินเลยอ่ะ กินตรง จะบอกว่าอะไรไหมอันนี้มันเป็นไข่เจียวที่มันแบบ
อือฮึ
ไม่ได้ฟูอ่ะ มันเป็นเหมือนแพนเค้กอะเห็นไหม
อ่า
ฮะมันก็แบบว่า มันจะเหมือน ไข่ตุ๋น ผสมไข่เจียวอ่ะ อร่อยมากๆอร่อยมากๆดูเนื้อสิ
อืม
อร่อยจริงๆนะ
โคตรอร่อยอ่ะมีข้าวสวยนี่คือเพลินเลยอ่ะ
คือใครจะคิดว่าไข่เจียวอ่ะ
แต่อย่ากินเยอะนะอันนี้มันแบบแผ่นละฟองเลย
ใช่เพราะฉะนั้นพี่อิงกินได้แค่คำสองคำอ่ะกินเลยดีกว่า
อ่า
บรรยากาศเหมือนอยู่อะไรเลยไหมสวนสัตว์อะ
<laughs> โอเคครับฝากหน่อยครับ
ไปก่อนดีกว่าฝากคลิปนี้ด้วยก่อน
ครับผม
อร่อย เอาไปทำกินเองง่ายๆสนุกสนุกบ๊ายบาย
อ่า